เอาหยังเด้มาน่ะ อ่ะสบายดีเด้อ
ฮักดี
โดยยังคือถือแสมาไล่ไปจักดอกอันนี้ <laughs> ฮะ เอาไปที่ไม่แส <laughs> ย่านข่อยย่านเนาะ <laughs> โอ้ยข่อยบ่ย่านเนาะไม่แสน้อยๆฮะ <laughs> พกหยังอะนะมาน่ะมาให้เบิ่งดีกว่านะ
ชื่อแฟบ
ซิวแพบเออโอ้ยอืม
กินนี่
เอาหมอไปแล้วก็นั่งเจ้าก็ได้
นั่งก็ได้แล้ว
นั่งนี่ก็ได้เอาจิถึงอยู่บ่ล่ะ
แต่คนกินก่อนเหรอกินน้ำหลังก็ได้
บ่แล้วกินน้ำกันแล้วแม่สิกินบ่แซ่บฮะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
มีเคยกินแม่ได้
ฮะ บ่เคยกินกับแม่บ่
อืมกินเพิ่มกินมัน
เอ้าเว้าไปแล้วบาดนี้ ฮะคืออยู่คืออยู่นำกันอยู่กับว่า
กินเพิ่มกินมัน
กินน้ำกันอยู่
หากคือว่าบ่กินกับแม่
กินน้ำกันอยู่
กินนำกันอยู่เอากินเบิ่งดูซะไปเบิ่งนี่ จังใดก็ให้แม่เฒ่าอวยพรอวยชัยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
อืม ค่ะก็ มีใจดีกะมาชอนในตู้เนาะ ก็คืออยู่ดีมีแห้งเด้อขอบใจ แม่ใจดีชอนในตู้คืออยู่ดีมีแห้งจิตเนี่ยได้ใครยังมีเด้อ
เอาเอื้อยได้ซะ อวยพรให้เฮาหน่อยกว่า
ไม่ได้เอาพรอนุญาตแล้ว
<laughs> เอ้าบ่เอ้าแม่เฒ่าก็เป็นเฒ่าเฮ้ยเจ้าก็เจ้าเฮ้ย อวยพรให้เฮาเป็นอยู่บ่
มาทอน
บ่แล้วบ่เป็นซ้ำมัน
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
กาสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสนอนคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพอสนอนวันนี้ก็มาหาทางตู่คำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่วันก่อนทางสนอนเข้ามาหาทางเพิ่นหั่นล่ะเนาะอ่ามานำเอละก็เลยมาพบมาพบเพิ่นก็ได้โอลมดินนำทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ แล้วก็ทางเอื้อยอ่า ลาวเป็นลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดมื้อนี้ก็ทางสนวนก็เข้ามาอีกรอบที่สองเนาะ จังใดก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแม่เฒ่า คำให้กับทางสนวนเนาะโดย จะมีทางผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นอีกอยากช่วยอยากสู้อุปถัมภ์ อ่าทางครอบครัวทางแม่ตู้คำเนาะโดย อ่าทางสาวนวลก็ฮู้ เรื่องฮู้ราวเนาะที่ไปที่มาของแม่เฒ่าก็เป็นตาสงสารพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเราก็อาศัยแบบอ่า ตั้งแต่เล็กๆเนาะแต่มีลูกมีผัวก็บ่มีดินมีดอนพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ทีนี้ก็โยกย้ายมาแต่พุ่นก็มาอยู่อ่าตูบน้องธงเนาะอ่าตูบน้องธงเป็นหลานชาย อ่าเป็นเอื้อยน้องเดียวกันกับน้องธงพ่อพี่น้องเอ้ย โดยอาจังไรก็ทางสนวนก็สิเข้าไปโอ้ไปลมไป หาทางแม่เฒ่าเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็มีของขวัญมาให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็มาลุ้นมาฟังหรือว่ามาเบิ่งนำกันเนาะโดย โอ้พี่น้องเอ้ยอ้าตะเปิดพามามานี่เนาะ วันตรวจตรวจเตาถ่านพ่อพี่น้องเอ้ย อืม เนาะ กำลังขึ้นกรุกกุกกัว อืม โดดทางมีตู้เพิ่นแน่นี่เนาะ อืมมีไก่อีก อืมพ่อมีตู้มัน อ่ะสบายดีเด้อมีตู้เด้อ
สบายดี
โดย โอ้ไผไปหาหน่อไม้อันนี้
โอ้ยลูกสาว
ลูกสาว
อืม
อืม
โอ้ย
เพิ่นไปเสร็จแล้วสะ
ไม่ไปที่น้ำแต่หาเอาเนาะมันวะ
กินน้ำ
อืมที่นะ
น้ำ น้ำหยังก็
ที่น้ำกับพี่นุ่มแล้ววะ
โอ้ยจะกินน้ำกาแฟนม
อืม
อืมแล้วย่างออกไปซื้อ
อืมเนี่ย
เออ
ก็
ไปตู้แกงหน่อไม้เดี๋ยวนี้นี่
แกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้
ก็มีไว้แล้วไปดูว่าควันไทยเฮาตา
โอ้
ควันเดียว
บ่ไหวควันไฟ
ไม่ใช่แยกเป็นผู้แยกควันเฮาตา
เสียบหูเสียบตาเนาะ
อืมแค่ตาค่ะ
อืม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 
คนตากันมันบ่เห็นหงแหละ
อืม โอ้เราก็หาหน่อไม้ออกไร่มาให้แม่แกงเราก็ได้
อืม อืมไปหารู้ไหมคือแม่ไปไปหาซื้อน้ำก่อน
อืม อืมอืม เราส่วนใดก็บ่ได้เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดบ่เป็นใช่บ่เราเว้ามานะเฮ็ดบ่เป็นเนาะแม่โต หรือว่าเฮ็ดเป็นอยู่
มันเฮ็ดนะ มันมาเลยเห็นมันเฮ็ด มันผ้ามันตุ้ม
อืม
บัดพุงเลยคือแม่
อ
มีเชื่อืมีเป็นนะ
ม
ก็บือคือดีแต่ทำเป็นแท้
<laughs> แต่ไล่มาบ่
อืม
โอ้
อะไรมาก
โอ้โอ้โอ้ ต้ม ต้มนี่ได้แต่ว่าแกงนี่บ่ได้
ต้ม อืมแล้วปรุงเลย
อื
แม่ชื่อกระบือคือดีเนอะ
ม อืม เป็นได้สถานที่แม่เฒ่าเจ้ากลบ่แล้วเคลียร์บ่แล้ว
ที่ไม่ได้ดิ
อืมได้จักกระสอบ
ไม่เช้านี่
ได้จักกระสอบล่ะ
เออจังเม็ดมันชื่อ
อืม
เฮ็ดทานชาวป่าย
โอ้สไปโซ
ชาวป่ายชอบ
โอ้เป็นอันนั้นบ่เสาสอบปูนนี้
เออชอบปู
โอ้ เอ้ายาวสำนี้บ่แม่ตู้
เออ
โอ้อันยาวสำนี้ โอ้ได้สาวไปโซ อืม สอบเท่าไรแม่เฒ่าขายนี่ โอ้สอบสามสิบห้า เออโผทางเต่าเอล่าก็ยัง บ่ได้อันนั้นเนาะ เอล่าบ่ได้มาบ่
ดาราน่ะ
อืม ย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็เห็นแต่เพิ่นตัด แง่นแง่น
หากระไป
โอ้ โผ ว้าโตเนาะไม้ตอกเพิ่น อ่าเพิ่นเฮ็ดทานได้พ่อพี่น้องเอ้ย แถวนี้มีแต่เฮ็ดทานเนาะ โอ้โตไม้ลาง ไม้ผสมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโอ้คุณก็ คนตรวจตรวจ อืมอืมอืม แถวบ่อนเก่าน้องทงเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ทำไมตู้กับ YouTube น้องทง ต้นกล้วย อืมอันนี้ยอด มันออกส้มๆบ่แม่ตู้ยอดอันนี้ มันออกส้มๆบ่
ยอดกระปะ
มันเป็นยางบ่
เออเป็นอย่าง
โอ้เวลาเฮาเล็ดแล้วมันเป็นยาง
เออยาดีแต่มันเป็นอย่าง
เออสั่งกินเนาะสมเจ้าว่ะ
เออกินมันจะแซ่บ
โอ้แซ่บ ใครเป็นคนปลูกเจ้า
มันเกิดได้
เกิดเองมัน
อืมมากมันด้วยมัน
อืม โอ้ยอย่านางขยี้เอาอันนี้เนาะแม่ตู้
นี่อะไรไปทุกไม่ตามใช่
โอ้ยสุกแล้วบ่
ทุกไปนี่
เอ้ย กินแกงหน่อไม้มานี่แล้วไป
อืมแกรู้ไหม
อืม ส่วนได้อันกินกับข้าวกับน้ำคือแกงหน่อไม้แม่นบ่แม่ตู้ อืมกินเด้อแม่ตู้เด้อบ่ต้องอันนั้นเฮาได้อยากกินเด้อมันไกล
ขึ้นไป
เสียงไกลดูได้เด้นี่
เออมันไปไปเขา
อืม
ทาน
อืมอืม
แล้วแล้วก็ไปหาอยู่
โอ
ไป้
ผักขะแยงแล้ว แกงหน่อไม้ น้ำใส คือขุ่นแท้แม่ตู้น้ำใส อืม
น้องน้อง
น้ำนอง บ่ให้กินแม่ตู้ เคียงก็คืออันนั้นแท้แม่ตู้คือสิฮักแท้นี่ เคียงเคียงอันนี้นี่เจ้านี่นะเคียงเจ้านี่ เอ้อ ระวังอันหัวเข่าล่มเลยแม่ตู้เอ้ยอันนี้ อืมกระโตกกระเบียนเอาไว้อยู่เทิงพุ่น
โอ้ย
อืม เวลาใส่เกะโอ้ยโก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 ยหยังเนาะบะ
ฮะ
กวบหัว
โอ้ย
ตกมา
จะตกหูแล้ว
<laughs>
นะ
อืม
โอ้ยเออตะเบนหันมันอยู่
อืม
ลมพัด เออสิ
ไผจะไม่ตู้ผู้ตัดไม้ตัดตอกให้เจ้าเจ้าเฮ็ดถ่านนะเฮ็ดเตานะ
โอ้ยแม่ตู้ไปซื้อเอา
โอ้เขาตัดมาให้เรียบร้อยบ่
เออเขาตัดมาให้
เออคิดว่าเอามาแบบใหญ่แบบหยังต้องได้ตัดได้หยังเองหั้นนะ
เออมากอะ แบบมันยาวมันคุดไปตัดเอง
โอ้เจ้าเองบ่ตัดนะ
ตัดเองเลย
โอ้
เขามาแล้วก็
ไม่ตู้
มันเที่ยวกับอันคุดอันเที่ยวไปให้นะ เกิดมา ง่ายเลย
อืม
อันรัฐที่ได้ก็เอาชื่อรถนั่นเลย
ตัวใดบ่ได้ก็ใส่โลด
อืม
อืม
ห่างกระโยมห่างกระเยงไป
ตู้ยังหันแฮงอะดีดอก เจ็ดแปดสิบปียังสู้เวียกสู้งาน
โอ้ย ที่หันแห้งกระดูกจะเทไปเลย นี่ค่ะ
ลูกก็บ่ได้นั่นบ่แม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้ มีอยู่มีกินคือกันบ่หรือว่าแนวใด
แม่จูนะบอก
แม่น
แม่น่ะมีอยู่มีกิน
โอ้แล้วเพิ่นเพิ่นอยู่ไสแหละอยู่ไกลเติบบ่กับเจ้าน่ะ
อันเธอ
ผู้ลูกสาวหั้นแหละมีครอบมีครัวน่ะ
เออ ก็จะอยู่นำลูกสาว
อืม
ผู้มีความมีโคนะคะ เอ้ยอันนี้นะ
เออแล้วเพิ่นอยู่ไสแหละ
อยู่ราชิบสอง
โอ้
อยู่ในประเทศ
เพิ่นน่ะพออยู่พอกินเพิ่นน่ะ
โอ้ยแม่พออยู่พอกินละเพียงกะ มีมีละหาขายขายยา
เออก็
ละ
ขายผักขายหญ้า
อืมอยู่กะ ไม่เท่ากับลูก
อืม
อยู่กับมันมีคุ้มกินมีพ่อกิน อยู่ก็อยู่นำกันกะไม่เท่ากับหากินต่างหาก
อืม อืมบ่แล้วเจ้าหากินต่างหาก
หากินต่างหากส่งไม่รู้นี่คือท่านคือเข้ามือเลย
อืม ก็ยังดีแบบว่าเพิ่นน่ะก็มีลูกมีผัว
เออเพียงอย่างมีลูกมีผัวแล้ว
อืม ส่วนแม่เฒ่าอะ
มันใช่
ใช้อันผู้นี้
อืมไปนี่
แต่เราคิดอยากไปไสเราก็ไปแม่นบ่
ไปนำคนนี้ละคนนี้ไป
อื ม ส่วนหลายก็สิกินแต่แกงหน่อไม้แหล้วเนาะแม่ตู้
มันจะที่ แกงหอย
อืม
ไปนำคนนี้ไปเด้อ
อืม
เขาก็ลูกเขาโพเขา
อืม
หากินก็ นี่กับน้องเนาะได้ชนะน้องฮะละ
อืมอืมอืม ทั้งเบิดมีจักคนก็จะเว้า ลูกเจ้าหั้นนะมีจักคน
โอ้ยหลายคนค่ะ ผู้ชายก็เขาไปอยู่น้ำลูกน้ำเมีเขา
อืมนานๆมาจอบทีหนึ่ง
เออ คุยว่าโจกก็มี
ผู้มาจอบก็มี
คุยไม่โจกก็มี
โอ้
ผู้อันดูแลนี่กันไม่มาจะเธอดอกมัน
อืม
เขาก็
จิตจังใดเนาะแม่ตู้เนาะ
เขาก็
อยู่ไปตามภาษาเฮา
อยู่ตามประชาแล้วเขาก็หาเช้ากินค่ำมาแล้วเขาก็อยู่
อืม ก็คิดอยู่ว่าเจ้าก็น้อยใจอยู่บ่แบบว่าลูกเต้าบ่มาเยี่ยมมายามก็คิดน้อยใจอยู่บ่แม่ตู้
เออแต่น้อยใจอยู่
อื
ไม่ดูก็ไม่เยี่ยมมายามก็
ม อืม
หากินเองก็ น้อยใจแล้วละ
อืมอืมอืม ก็เว้าง่ายๆก็บ่มีหยังก็ลูกเต้ามาเยี่ยมมายามก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม
อืมถือว่าเพิ่นบ่ปะบ่ถิ้มเฮา
ก็ ผู้อยู่ เคยอันนี้คือ ผู้คอยอยู่นะมันคือ ผู้ชักไก่มันจะ
โอ้ยขี้ไก่ได้อค่ะแม่ตู้เอ้ยเจ้านั่งเด้
จักมัน จักมันหึนมือเลยแล้ว
เออ
แล้วก็ผู้อยู่มีโพ อยู่ทิ้งกะทิ้งก็มีพออยู่พอกิน
อืม
สมรู้ก็อยู่
อยู่ไป
อยู่อืมอยู่ไปอยู่ทิ้งก็หากินเองคือว่าไงละชงไม่รู้ก็
อืม อืมอืม
หากินเองไม่รู้หรอก พวกไปหากินเขาเลี้ยงกัน เขาเอา
อืม บ่แล้วไปขอเพิ่งลูกว่าลูกเว้า
อืมรู้ว่าว่าน้ำน้องน้องผู้
อืม
เงยชนะนี่โพน
อืม เลยว่าอยู่ตามภาษาเฮาซะ
อืม เลิกกัน
พูนมาเลยโอ้เอาหยังเด้มาน่ะ อ่ะสบายดีเด้อ
ฮา
โดยยังคือถือแสมาไล่ไปจักดอกอันนี้ <laughs>
มา
ฮะ เอาไปที่ไม่แส
มา
<laughs> ย่านข่อยย่านเนาะ <laughs> โอ้ยข่อยบ่ย่านเนาะไม่แสน้อยๆฮะ <laughs> พกหยังอะนะมาน่ะมาให้เบิ่งดีกว่านะ
ชื่อแฟบ
ซิวแพบเออโอ้ยเราจักความอยู่ได้สิแพบสิหยังมาสักเสือพอเราได้นี่ หิมะหิมะมากินแกงหน่อไม้แม่แกงเรียบร้อยแล้วนี่
มากินดูกินดู
กินกินแม่ตู้กินเฮากินบ่ได้ตู้เอ้ย
กินดู เออกิน
กระเพาะกระเพาะ
เออกินน้ำกันเนี่ย
อืม มื้อนั้นก็เอล่าเราชวนกินโอ้ยยอมแล้วว่ะ
อืม
ข่อยเป็นกระเพาะข่อยยังกินได้เด้แล้วว่ะเออก็แม่นมันอดทนบ่ได้เฮานะเจ็บปวดแล้วมันทรมาน
เออ
อืม
ไม่ถูกเจอใครได้แต่ กินได้
อืม
กระเพาะก็ มีเป็น
เคยเป็นอยู่บ่แม่ตุ
แม่ตู้ก็ไม่เคยเป็นไปเลยกระเพาะค่ะ
อื ม
แต่
อืม
กินได้อยู่
อืม
ทำไม
ข้าวน้ำก็มีกินอยู่บ่แม่ตุ
ข้าวน้ำก็ มีกินเนื้อจะดีไปมาช่วยนะ
โอ้ยังได้อยู่บ่
ก็
อืม
ให้ยาไปเลยแล้วก็ไปกินอยู่
อืม เอาหม้อไปแล้วก็นั่งเจ้าก็ได้
ฮะ
นั่งก็ได้แล้ว
นั่งนี่ก็ได้เอาสิถึงอยู่บ่ล่ะ
แต่เพิ่นกินก่อนเหรอกินน้ำหลังก็ได้
บ่แล้วกินนำกันแล้วแม่สิกินบ่แซ่บฮะ <laughs> พี่แม่ตู้เอาหม้อมาไว้พี่ให้เอื้อยแล้วนั่งพี่ทางข้างเจ้าพี่ กินกับแม่แล้วก็บ่แซ่บได้ให้กินผู้เดียวเนาะ เอ
มีเคยกินแม่ได้
้ย ฮะ บ่เคยกินกับแม่บ่
อืมกินเพิ่มกินมัน
เอ้าเว้าไปแล้วบาด ฮะคืออยู่คืออยู่นำกันอยู่กับว่า
กินเพิ่มกินมันมันกิน
กินน้ำกันอยู่
หากคือว่าบ่กินกับแม่
กินน้ำกันอยู่
กินนำกันอยู่เอากินเบิ่งดูซะข่อยเบิ่งนี่ข่อยสิจ้างเงินได้ให้เจ้ากินนี่ข่อยมีเงินให้ได้ข่อย เออสิกินกับแม่เอออยู่สองคนไผสิกินคนละหม้อง อืม
น้ำบัว
อืมกินนำกันจึงแซ่บเนาะแม่ตู้
ไหม
เออกินผู้เดียวก็บ่แซ่บแล้วว่า จึงมีความอบอุ่นว่าอยู่กับแม่ อันนี้ก็ค่ายอยู่ผู้เดียวช่างกินข้าวกับคนเดียว <laughs> เออ ออกไปซื้อแพบกินนี่แม่นบ่
เอาไปคือแบบ
เออมาเอามาไว้ซักเสื้อบ่
ไม่อยากเครื่องเครื่อง
อืม ซักน้ำนองพุ่นเด้เนาะ
น้ำน้องน้ำทางแล้ว
อืม แซ่บบ่แม่แกง
แซ่บ
แซ่บอืม
ยังไม่ได้กินข้าวน้ำเหรอ
อ่า โอ้ก็เป็นตาสดได้น้ำบ่ขนาดน่ะบ่ได้ บ่ได้มีเขาเขาเบื่อหลายปานใดเราเฮ็ดโอ้แล้วจะตายแบบเฮาแกงแม่ตู้เอ้ยเจ้าเฮ็ด
อืม
เฮาก็มักแบบนี้ถ้าว่าเขาเบื่อได้อีหลีเด้เฮาบ่มักเด้
ไม่จูมีมากเลย
อืม แม่นมัน
ได้เลย
มันบ่ได้สดน้ำแม่ตู้เอ้ย
อืม
เออ
มันไปทุนโพดนี่
เออ แม่ตู้ก็แขวบ่มีเด้อเนาะตู้เนาะ
โอ้ย
เฮ็ดจังไดกินบุญเอา
อืมแค่มันมีเพลง
อืม อืมอืม
ก็ฮือในละเห็นเอา
อืม
มีค่าละมีค่า
แม่ตู้ก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงอยู่บ่แม่ตู้ บ่ได้เป็นวินเป็นเวียนบ่
เออไม่แข็งละไม่วิ่งเป็นเว่นอยู่
เคยเป็นอยู่บ่
อืม
โอ้
ถ้าอัน อันไรที่เอายา ชะโลมนั้นมาฮือกองหนึ่ง
อืม
กินคือมืออันยามินใหญ่ๆนะ
โอ้ยายา
ชื่อน้ำ
ยากันชี
เออชื่อน้ำละพุทธฮะ
เออเออเออใส่น้ำได้พดตะตะนะ
เออพุทธตา
โอ
ไม่เอาไปมิน
้ กันวินกันเวียนนั่นน่ะ
อืม เป็นว่าบอกกันวิ่งกันวิ่ง
อืม
นั่นนั่นไม่ถูก
เอา
เอาอีไว้แท้น่ะ
<laughs> อีแล้วบอก
เช้าเลยโอ้ยเมน ไอ เอฟ ซี บ่ <laughs> เออน่ะ อืม โอ้ยเนาะมีตุ ลูกหลายคนก็ไปไผไปมัน
ไปไปมัน
ผู้อยู่ผู้ไป เลี้ยงแต่กายแต่ใจก็บ่คือเฮา
แม่นะ
อืมคนละความคิด
เลี้ยงได้แต่ห่างกายได้ลูก
อืม
อยู่แล้วก็ไปไปไปมันนะ
อืม
ช้ำช้ำนกช้ำหนูละ
แม่นแม่นสำนกสำโนคือเพิ่นว่าแหละเนาะ
ช้ำนกช้ำหนู
ปีกกล้าขาแข็งเนี่ยก็ไปไผไปมัน
แม่ ไปไปไปมัน
อืม คือนกก็คือกันอย่างน้อยก็รอให้แม่เลี้ยงหั้นแหละ ปีกแก่แล้วก็บินไปไผไปมันแล้วบัดนี้
ไปไปมันนั่น
เออ ใครอยู่ดอกเอื้อยเราก็จักความอยู่หาหน่อหมอกหน่อไม้มาสู่แม่กิน
เขาได้กินน้ำมันนั่นแหละหาไม้
อืม
หากิน
อืม
น้ำเฮ็ดน้ำหอยก็มันไปได้แล้ว
ได้กินอยู่บ่
มากินอยู่มันไปได้น้ำเฮ็ดโคเฮ็ด
อื มอืม
พอได้กิน
เจ้ามักกินกาแฟบ่เอื้อย หึ
กินยังกินแต่เลี้ยง
แต่เลี้ยง โอ้ กาแฟซองก็มักกินบ่มักชงบ่โอ้บ่กิน
อันนั้นของผู้เฒ่าบ่กิน
เอ้า <laughs> ของผู้เฒ่าแล้วบ่กิน เอ้า เป็นอะไรมันพิษบ่
มันมันแก่
โอ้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 เราจักความใด โอ้แบบว่าเฮากินนั่นกาแฟชงแล้วมันเป็นของผู้เฒ่า แล้วย้านสุขภาพเฮาบ่ดีบ่
อืม
โอ้ อือๆๆ
แม่เฒ่าก็ไม่กินในกับพี่โต
อ้าวเป็นหยังแม่ตุ
มัน ปุ๊บโอ้
มันปลุกโพด
อืม
อืมอืมถ้ากินแล้วมีอาการนี่หันอยู่บ่เจ้ามีพิษบ่
ให้กินแหละกินเรื่อยๆน้ำชุ่มน้ำนั่นไม่จู
น้ำเย็นๆ
อืม
อืม
ไม่กิน ไม่กินนะ
อืมอืมอืม
ก็คือเงินไม่ยึดกินแล้ว
อืมอืม เฮ็ดหยังต่อเอื้อยมื้อนี้สิเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
พักไปกองทาน
โอ้ไปกองทานมานี่
ไปเช้ายางไปกองทาน
โอ้สิเฮ็ดแล้วบ่เริ่มแล้วบ่
ไปเริ่มกองเลย
สิเริ่มกองเลย โอ้ตัวก้อนอันนั้นบ่ตัวอันไม้ใหม่ๆหั่นบ่ โอ้ อ้าวบัดนี้ก็ มาหาทางแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่า เอาเงินให้แม่เฒ่าเด้อพอได้ใช้ได้สอยว่าซั่น อ่า ก็จ้างเอื้อยเพิ่นกินแกงหน่อไม้นำแม่แหน่บัดนี้ <laughs> เฮ้ยเอาเด้อเนาะมีคนมาจ้างเนาะ เออ เออเออ
มันทานขี้ทานพิษ
เอ้าขี้ทานติดบ่
หมอ ค่ะค่ะ
โอ้เอ้าหยิบทานไปนำกะบายนำแล้วไผมาก็พอได้หัวขวัญ <laughs> เออเออ
แม่เนี่ย พอดีเขินนะหมอ
เออ แซ่บบ่แม่ตู้แกงหน่อไม้เจ้าของ
แซ่บเลย
แซ่บแล้วเนาะตัวเองเฮ็ดสิบ่บ่แซ่บอืม
แซ่บแล้วชูจะกินน้ำไม่กิน
<laughs> เออขอบใจแม่ตู้ละลาย
พอได้กิน
เอากินบ่ได้แม่ตู้เอ้ยยอมแล้วแกงหน่อไม้นี่
พอได้ พอได้กินเป็นหมู่
อืม นั่นแหละจังบอกให้ลูกสาวจ้ะว่ากินเป็นหมู่แม่แน่ว่ะ
อืม
เงินนี่ไผเป็นคนเก็บ เจ้าหรือแม่
ชื่อไม่เท่าเก็บ
ไม่เท่าเออให้แม่เนาะ เออให้แม่เก็บ ถ้าจะไปนี่ไปหันก็ขอแม่บ่
ก็แม่
โอ้แต่ก็แม่เอาให้
อะไร
เออเอาดีแล้วเนาะแม่ตู้
อืม
อ่ะเป็นเงินทางพระผู้ใหญ่เด้อแม่ตู้เด้อให้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่ะจำนวนเงินก็สามแสนกีบเพื่อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่ะ จังใดก็ให้แม่เฒ่าอวยพรอวยชัยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
อืม ค่ะก็ มีใจดีก็มาชอนในตู้เนาะ ก็คืออยู่ดีมีแห้งเด้อขอบใจ แม่ใจดีชอบในตู้คืออยู่ดีมีแห้งจิตอย่าได้ใครอย่ามีเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงหาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น อ่าร่ำให้รวยขึ้นต่อไปเด้อผู้ใหญ่ใจดีทาง เจ้าก็ดี
โดย
ทางเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออายุมันยืนหาสิ่งใดก็คือได้เด้อเป็นที่พักคุณให้ไม่ตู้
โดย
ร่ำให้รวยเด้อผู้ช่วยไม่ตู้ก็ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
สาธุมีตัวเอ้ยเอาเอื้อยได้ซะ
อืม
อวยพรให้เฮาดีกว่า
ไม่เท่าเอาพรแล้วไม่ยาได้
<laughs> เอ้าบ่เอ้าแม่เฒ่าก็เป็นเฒ่าให้เจ้าก็เจ้าเฮ้ย อวยพรให้เฮาเป็นอยู่บ่
ขอโทษนะ
บ่แล้วบ่เป็นซ้ำมัน
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ
ขอให้
<laughs> เออ
ขอบใจเด้อที่อยู่ดีมีแห้ง
<laughs> แต่เอื้อยเราจักอยู่ได้เวลามีมีตู้อวยพรเราก็นบเนาะเอ้ยเนาะโอ้ยจักความอยู่เอ้ยเฮานี่เออ อ้าวพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจนำ
อืม
ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางครอบครัวทางแม่ตู้ ทางเอื้อย เอื้อยหยังก็แม่ตู้
ฮนา เอ้ยฮนา
หันนา
อืม
โอ้ยหันนาเฮาเว้ายากแท้เด้
ฮนา
<laughs> หันนาสิไปไสเด้หันนาเออ เอาเอา จังไดตั้งเฮาก็สิได้กลับป้าเด้อมีตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเอา
เออ
อ่ะสบายด
เอีอสบายด
สบายดีเอ้ยโดยสบายดี
ี
โดยพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามทางเมตู้เพิ่นเนาะก็เป็นทางผู้รักผู้ใหญ่ อ่าแนะนำเข้ามาเนาะให้ทางสนวนเอาเงินมาให้จำนวนอยู่ สามแสนกีบเนาะพี่น้องเอ้ยก็หาได้บาทเท่านั้นเนาะโดย อ่ะจังใดก่อนอื่นก็ทางสนวนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทางผู้รักผู้ใหญ่เด้อที่ให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนา นอนหลับก็ขอให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เพิ่นได้เงินแสน เป็นมือมาก็มีแต่โชคแต่ลาภเด้อเนาะอาสาธุพี่น้องเอ้ย อายุมันคนยืนเบิ่งลูกเบิ่งหลานเป็นลมโพลมไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป คนทุกข์คนยากเนาะช่วยเดือเจือจุนกัน ตลอดไปเด้อเนาะที่เพิ่นมีจิตใจงดงามให้พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะทางสนวนก็ ดีใจพี่พี่น้องอ่าที่ได้หับเวียกหับงานได้ว่าได้เป็นสะพานบุญช่วยเดือ อุปถัมภ์ คนที่ยังขาดเคินหรือว่าครอบครัวยังบ่มีกินมีอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะทางเฮาก็ได้แต่มอบให้แต่ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะโดย อาจังใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพอมีกำลังใจสู่ต่อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี